สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้นะคะ คลิปนี้ก็จะพามาดู 10 ล้อลากคัสซี 1 เพลานะคะ Hino ซีรีส์700 เดิมๆจากญี่ปุ่นเลยนะคะ เรายังไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเลยนะคะ ยังไม่ได้ถูกการบิ้วยังไม่ถูกการทำสีอะไรเลยนะคะคัสซียังสภาพเดิมๆอยู่นะคะ อันนี้ตัวเครื่องนะ ก็คัสซีก็ค่อนข้างยังกริบอยู่เลยนะคะ ก็ยัง โอเคอยู่คันนี้เป็นคัสซีสีแดงนะคะ สีแดงทั้งตัวเลย เป็น1เพลาและเป็นแท่นถุงลมนะคะ ตอนนี้นะคะ ปลายคัสซีจะอยู่ที่9เมตร70นะคะ9เมตร70ขอช่วงล้อหน่อย ช่วงล้อช่วงล้อ ช่วงล้อ ช่วงล้อเดิมของคันนี้นะคะ จะอยู่ที่645นะคะ645นะก็บิวทำสีแล้วก็แบบเก็บงานเช็คระบบให้พร้อมใช้งานนะคะ ราคาพร้อมทะเบียนอยู่ที่1,100,000 บาท 1,100,000 บาทนี่ก็คือได้ทั้งเซตนี้เลยนะคะ แล้วก็รวมถึงการบิ้วใหม่ทำสีคัสซีใหม่ทำสีหัวเก๋งเลือกสีหัวได้ยางใหม่เช็คระบบต่างๆให้พร้อมใช้งานไม่ว่าจะเป็นการแบบเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายแล้วก็เช็คระบบเบรกอะไรอย่างนี้ให้หมดเลยนะคะ ราคา 1,100,000 บาทนะคะราคาพร้อมทะเบียนนะคะ ช่วงล่างเดิมทุกอย่างเดิมนะคะเพราะคันนี้นะคะ หัวเดิมๆก็ยังสวยอยู่นะคะ ก็ถ้าสมมติลูกค้าท่านไหนที่สนใจ อยากจะได้คันนี้แบบไม่ต้องทำสีหัวก็ได้อยากได้เป็นหัวเดิมแล้วก็แต่ว่าอยากจะได้แบบการเช็คระบบต่างๆ แบบพวกเครื่องเกียร์อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ให้ทำสีคัสซีให้เราทำให้ได้นะคะ ก็แจ้งมาได้เลยว่าเอาหัวเดิมไม่ต้องทำอะไร ขอแค่ทำสีคัสซีแล้วก็เช็คระบบต่างๆให้อะไรเงี้ยค่ะ ก็สามารถทำได้แจ้งได้เลย ถ้าสมมุติเราบิ้วใหม่นะคะ เราแถมยางใหม่ให้ 11 เส้นนะคะ รวมเป็น10 เส้นติดรถ แล้วก็1เส้นเป็นยางอะไหล่นะคะ รวมเป็น 11 เส้นเนาะ เครื่องเกียร์อะไรอย่างนี้ทุกลูกค้าซื้อกับเราไม่ต้องห่วงเลยนะคะ ช่วงล่างทุกอย่างเลยนะ เราเช็คให้หมดเลยนะคะ จะพาไปดูคัสซีอีกรอบหนึ่งนะคะ คัสซีสวยจริงๆคันนี้ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่ชอบคันนี้นะ ก็ลองแวะเข้ามาดูก่อนได้นะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นพิกัดแผนที่เอาไว้ใต้คลิปนะคะ ก็สำหรับ คันนี้นะยังไม่ขายนะคะ วันนี้วันที่26 นะคะ ก็เพิ่งเข้ามาเลย ถ้าอยากมาดูก็ให้รีบมาดูนะคะ เพราะจริงๆแล้วรถสวยๆเนี่ย เข้ามาแล้วเนี่ยไปไวมาก ก็คือ บางคันยังไม่ทันลงคลิปก็ขายเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคันนี้ยังไม่ขายนะคะ เราจะให้สิทธิ์คนที่ ชมคลิปเราก่อนนะ ให้แวะเข้ามาดูก่อนเลย เราจะยังไม่ลงหน้าเพจนะ เราจะลงใน YouTube ก่อนแล้วเราค่อยลงหน้าเพจนะคะ ถ้าสมมติลูกค้าท่านไหนที่สนใจคันนี้นะคะ ก็แวะเข้ามาดูก่อนได้เลยนะคะ เราจะขึ้นพิกัดให้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ